ก้อยลอยเลือดอีกคือเก่าเด้อมื้อนี้พี่น้อง ใส้อ่อน ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อฟักพี่น้อง ใส่หมดเลยพี่น้อง ใส่หมดเลย เกลือ เกลือพี่น้อง เกลือ เกลือละหนัก หนักเกลือละลาบ บ่หนักน้ำปลาเด้ หนักเกลือ แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย พริกป่นคั่วเองพี่น้อง มึงดู โอ้ย ใส่อีกก่อน ใส่ข้าวคั่วหลายๆ ค่อยแซ่บ โคเล่พี่น้อง โคเล่ ตับ ตับ ใส้อ่อน เครื่องในหลายๆ พี่น้อง ลาบเครื่องในหน่อยมันบ่แซ่บเด้ ต้นหอมพี่น้อง สามเกลือ ใบบักกูด โอ้ ใบบักนาวดิมัน นี่ตับพี่น้อง มาซิมบัดนี้ ซิมพี่น้อง ซิม ซิมหน่อยว่าแซ่บ